สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะวันนี้กลับมาพบเจอกับช่องเพชรยนต์อีกแล้วเช่นเคยนะคะวันนี้อยู่กันกับน้องเอมี่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ เหมือนเดิมค่ะนะคะวันนี้พบเจอกับเอมี่ก็ต้องเจอรถยนต์สวยๆค่ะ วันนี้เอมี่มาอัปเดตรถซิตี้คาร์เครื่องยนต์1,500คันนี้เลยค่ะนะคะเป็นตัว Toyota Vios 1.5 รุ่น E นะคะเป็นตัวรถปี 2014 รถบ้านมือเดียวประวัติศูนย์ ตัวรถสีขาวใสสะอาดคันนี้ไมล์130,000 กิโลค่ะสำหรับท่านไหนนะคะสนใจนะก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ มาเดี๋ยวเอมี่นะคะพามาดูรถคันนี้กันดีกว่าค่ะพี่จ๋าสำหรับด้านหน้านะคันนี้บอกเลยว่าหน้าหล่อๆเดิมๆอย่างนี้เลยค่ะพี่ตัวไฟคู่หน้านะคะเป็นไฟคู่หน้า multi reflector ค่ะนะคะมาพร้อมกับตัวเส้นสายลายโครเมียมค่อนข้างสวยงามเลยนะพี่นะป้ายทะเบียน 3กไก่นเน2572 กรุงเทพมหานครค่ะ ตัวรถคันนี้นะคะ เจ้าของเดิมนะ ติดตัวชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันให้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่จ๋าได้เป็นตัว ค่อนข้างสวยเลยนะพี่นะ นะคะแล้วก็เดี๋ยวให้ดูตัวล้อค่ะพี่ตัวล้อคันนี้เป็นล้อแม็กอลลอยขอบ 15 ค่ะ พร้อมยางดันลอปปี 2020 ซุ้มล้อด้านในค่ะพี่จ๋ารับประกันเรื่องโครงสร้างเลยนะไม่มีการชนหนักตัวโครงสร้างด้านในแน่นอน 100%ค่ะนะคะด้านในไม่มีรอยสนิมแน่นอนค่ะพี่สำหรับตัวกระจกมองข้างนะคะสีเดียวกับทางตัวรถเลย สีขาว ฟิล์มนะคะพี่คันนี้เราติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยรอบคันนะฟิล์มประมาณ 40-60 รอบคันเลยพร้อมกับติดตัวกันสาดตรงรุ่น ให้เรียบร้อยทั้ง 4 บานนะคะซื้อรถคันนี้ไปเนี่ยครบจบแน่นอนพี่ได้ทั้งชุดแต่งฟิล์มกันสาดครบหมดเลยคันนี้รถบ้านมือเดียวประวัติศูนย์ด้วยค่อนข้างสวยงามมากๆสำหรับด้านในนะคะคุมโทนเป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยค่ะพี่จ๋านะคะเดี๋ยวเรามาดู โครงสร้างประตูนะคะว่าคันนี้นะไม่เคยมีการถอดการแกะแน่นอนค่ะพี่ไม่เคยถอดทำสีนะคะไม่เคยผ่านการชนตะแคงคว่ำแน่นอน 100% นะคะตัวเม็ดอาร์คนะบอดี้หัวน็อตแต่ละจุดคือสภาพเดิมโรงงานแน่นอนค่ะ ของเรานะคะคัดเกรดทุกคันแน่นอนพี่นะไม่มีชนหนักเข้ามานะสภาพด้านในคือสวยงามมากๆนะคะตัวเบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะคะลายกราฟิกสีฟ้าเนาะค่อนข้างสวยงามเลยพี่ตัวเบาะเนี่ยเอมมี่ให้ประมาณ 98% เลย เบาะคือสภาพดีมากลูกฟูกไม่ยุ่ยนะคะ ตัวนี้นะสามารถจัดไฟแนนซ์เต็มฟรีดาวน์ไปเลยพี่ราคา 299,000 บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อน 5,000 กว่าบาทต่อเดือนสำหรับตัว Toyota Vios คันนี้นะ 299,000 ซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้ค่ะ นะตัวบอดี้ด้านหลังนะประตูด้านหลังนี่เลย ตัวหัวน็อตแต่ละจุดคือสวยงาม ของเรานะรับประกันแน่นอน 100% ค่ะพี่ไม่มีชนหนักอุบัติเหตุตัดต่อตัดแต่งย้อมแมวขายแน่นอนนะคะของเราเนี่ยลูกค้าการันตีแน่นอนพี่ยอดขายเดือน150 คันนะของเราโครงสร้างแต่ละคันของเราเนี่ยตรวจสอบได้ค่ะพี่ สำหรับด้านหลังค่ะพี่จ๋าตัวไฟท้ายเดิมๆโรงงานนะไม่เคยถูกการชนท้ายไม่เคยถูกการเปลี่ยนมาติดตัวสปอยเลอร์ให้เรียบร้อยพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตด้านหลังนะพี่นะคันนี้สวยงามเลยสำหรับท่านไหนสนใจอยากได้นะคะรีบเลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้ดูที่เก็บสัมภาระด้านหลัง นะคะสำหรับด้านหลังนะ Toyota Vios 1.5 รุ่น E นะคะด้านหลังเนี่ยที่เก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเลยกว้างลึกนะใส่บรรจุของได้เยอะเดินทางไกลๆสะดวกสบายแน่นอนคันนี้ มาพร้อมกับตัวยางอะไหล่ค่ะนะคะถุงเครื่องมือแม่แรงมีให้ครบหมดเลยค่ะพี่ซื้อรถกับเราไปนะคุณลูกค้ามีอุปกรณ์ให้ครบหมดเลยนะคะตัวบอดี้โครงสร้างนะคะด้านหน้าด้านหลังรับประกันด้วยนะ นะคะเดี๋ยวให้ดูตัวโครงสร้างตรงฝาท้ายหน่อยค่ะน็อตด้านหลังนะไม่เคยถูกการชนหนักไม่เคยถูกการเปลี่ยนมาแน่นอน 100% ค่ะหัวน็อตสวยงามนะแล้วก็ตัวซีลนะคะเป็นซีลเดิมโรงงานนะจิกเข้าไปเนี่ยถึงเนื้อ เนี่ยคือซีลเดิมโรงงานแน่นอนพี่รอยปั๊มน็อตนะคะพวกนี้ ไม่มีจุดใดจุดหนึ่งหายไปนะพี่นะนะคะตัวเม็ดอาร์คเดิมๆหมดเลยนี่อีกฝั่งหนึ่ง สภาพสวยงามค่ะพี่นะคะรับประกันแน่นอนค่ะพี่จ๋าซื้อรถกับเราคุณลูกค้าได้ความสบายใจ นะคะได้ความสบายใจของเราสามารถตรวจสอบเล่มจริงได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูออปชันด้านในกันหน่อยดีกว่าค่ะพี่สำหรับคันนี้นะออปชันด้านในมีอะไรบ้างนะคะมาดูกัน นะคะสำหรับด้านในนะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะเดิมๆโรงงานตัวแอร์แบ็กให้นะพี่นะแล้วก็ตัวเครื่องเล่นนะคันนี้เป็นเครื่องเล่น CD FM AUX วิทยุใส่แผ่น CD ได้เสียบ AUX ได้นะคะได้หมดเลย USB ได้หมดเลยค่ะพี่นะคะตัวแอร์คันนี้เป็นแอร์อนาล็อกปรับมือนะคะปรับอุณหภูมิด้านในรถได้ตามใจชอบเลยตัวเกียร์ค่ะนะคะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะเกียร์เข้าเกียร์ง่ายไม่หลงเกียร์แน่นอนนะเพราะว่า Toyota เนี่ยเขาทำเกียร์ออกมาได้ค่อนข้างดีเลยแบ่งเป็นช่องๆนะคะเบรกมือ ที่พักแขนนะคะมีที่พักแขนให้ นี่ ที่พักแขนนะคะแล้วก็ตัวด้านในถือว่าใสสะอาดเลยนะคะไม่มีกลิ่นอับเนาะ มีตัวไฟตัดหมอกจากโรงงานให้ด้วย นะคะตัดหมอก นะคะแล้วก็กระจกมองข้าง ปรับเป็นพับแมนนวลจะปรับไฟฟ้านะคะปรับตามไฟฟ้าเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านห้องเครื่องกันค่ะพี่ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,500 ซีซีนะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน นะคะถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ย ขับในกรุงเทพออกต่างจังหวัดบ้างประปราย ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับ Toyota Vios นะ เครื่องยนต์ VTI เครื่องยนต์ตัวนี้ค่อนข้างทนมากๆ เอมมี่ใช้อยู่นะเครื่องยนต์ตัวนี้ค่อนข้างทนสุดๆเลย อัตราการเร่งดี ประหยัดน้ำมันนะคะอัตราการกินน้ำมันเนี่ยประมาณ 18-19 กิโลลิตรเลยถ้าขับดีๆนะพี่เนาะตัวเครื่องยนต์นะรับประกันได้เลยค่ะพี่เลขตัวเครื่องเลขตัวถังตรงกับตัวสำเนาเล่มแน่นอนนะตัวโครงสร้างเห็นไหมคะน็อตเบ้าโช้ค เดิมๆหมดเลย ไม่เคยถูกการแกะการถอดนะพี่ แล้วก็ตัวแผ่นเม็ดอาร์คพวกนี้แต่ละจุดสติ๊กเกอร์ตามอกนะคะแล้วก็หัวน็อตคานแต่ละจุดแต่ละตำแหน่ง ไม่เคยแกะไม่เคยถอดเลย ฝากระโปรงค่ะพี่ดูน็อตฝากระโปรง นะ เดิมโรงงานไม่เคยถอดทำสี ไม่เคยชน รถบ้านมือเดียวค่ะพี่ใช้งานมือเดียวไม่ช้ำแน่นอนคันนี้นะคะดูน็อตเม็ดอาร์คฝากระโปรงค่ะพี่แต่ละจุดโห เดิมๆหมดเลยนะ ของเรารับประกันเรื่องโครงสร้างแน่นอนค่ะ ดูฝั่งนี้หน่อยนะคะน็อตฝากระโปรง ไม่เคยถูกการถอดทำสีนะ นี่น็อตเบ้าโช้ค สดๆเลยพี่คันนี้นะคะตัวน้ำมันเครื่องเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่วันรับรถแบตเตอรี่ดูแลให้ใหม่นะคะรับประกันด้วยนะพี่นะว่าตัวคานหน้าเนี่ยเดิมๆโรงงานแน่นอน ถ้าเกิดตรวจพบเจออุบัติเหตุนะคะเรารับผิดชอบนะพี่นะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะพี่ซื้อรถกับเรา นะได้ความสบายใจแน่นอน ได้คุณภาพรถยนต์แน่นอน ได้สิทธิพิเศษจากแบงก์ดีๆ แน่นอนค่ะพี่ นะคะ เนาะสำหรับท่านไหนนะคะดูคลิป Toyota Vios 1.5 รุ่น E สีขาวคันนี้นะคะตัวรถปี 14 ไมล์130,000ราคา 299,000 บาท ท่านไหนนะคะสนใจคันนี้นะ ติดต่อที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย แล้วแจ้งได้เลยค่ะพี่ว่าดูคลิปเอมมี่มานะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ท่านไหนนะสนใจนะคะอยากมาเดินชมรถที่บริษัทนะคะมาเดินจัดไฟแนนซ์นะคะมาดูรถมาเลือกช็อปรถนะคะมาได้เลยที่มินบุรีค่ะเสรีไทย 68 แยก 1 กรุงเทพมหานคร เปิดทุกวัน 9 โมงเช้า 6 โมงเย็นทุกวันเลย ไม่มีวันหยุดเดี๋ยวตากล้องแพนดูหน่อยค่ะ นะวันนี้วัน พุธ นะคะดูบริษัทเราคึกคืนมากเลยพี่เดี๋ยวตากล้องแพนหน่อยให้ดูด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะมาได้เลยค่ะพี่มาเลือกชม วันนี้ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะขอให้เข้ามาดูรถเข้ามาเลือกชมก่อนที่บริษัทเรานะพี่นะคุณได้รถกับเราไปนะคุณสบายใจแน่นอนนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับเราแล้วก็ทีมงานเพชรยนต์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะเอมี่และโตโยต้าวีออสขออนุญาตลา FC ทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ